วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าแม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรแม่ไปได้อะไรมา
แม่ย่างปลาค่อย
นี่แม่ทำอะไรนะ
ย่างปลาจ้า
ได้ปลามาจากไหนอ่ะ
จับมาจากนาดูสิสวยไหม
สวยอ่ะทุกคน เป็นไงปลาย่าง ดูสิดูสิ ไหนหันหน้ามาหน่อยดิมองไม่เห็นหมวกเลย ได้รูปแล้ว ไหนนั่นกะละมังยังเหลือเหรอหมดแล้ว
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วได้แค่นี้
แจกจ่ายหมดแล้ว
แจกจ่ายหมดแล้วพะนะ
ไปย่างเอาไป
อันนี้ก็ย่างไปให้ย่า
ไม่ย่างเอาไปย่า
ย่างไปให้ย่าอยู่โคราชนะคะเพราะว่าตัดหัวออกทุกคน
อะไร
มันสวยงามตามทองเหลือง หญิง กินไม่เป็นเนาะ
สวยงามปะ
ห้อยปลาหน่อยอะ
ปลาขาว
ปลาขาวจับมาจากนานะคะทุกคน เพราะว่า แม่ปิดน้ำปลามันก็เลยขึ้นมาใช่ไหม
แม่เปิดน้ำลงทีนี้น้ำมันเต็มแม่ก็เลยพ่อก็เลยปิด
อ๋อแม่เปิด ปิด
แล้วน้ำปลามันขึ้นเนาะมันก็เต็มไปครึ่งถุงปุ๋ยน่ะ
ครึ่งถุงปุ๋ยนะทุกคนตอนนี้ก็เหลือแต่อย่างเหลือแค่นี้เนี่ยเพราะว่าแจกจ่ายกันหมดแล้ว ทางป้าทางลุง หลายบ้านตอนนี้ก็เหลืออย่างไปให้ย่าอยู่โคราชเนาะ
ใช่ อย่างไปยา
เอาอย่างไปให้ย่า นี่มันน่ากินมากๆเลย แต่กินไม่เป็นค่ะมันเหลือง
เนี่ยอันนี้สวยอันนี้สวย
มันเหลือง อันนั้นสวย
อันนี้กำลังเหลืองเลยนี่มาตรงนี้
อันนั้นกำลังเหลืองกำลังเดิน ไม่ต้องแปลกไม่ต้องแปลก
มันกำลังเหลือง
นี่ ไอตัวลองอยากกินปลาก็ตัวลองลองเนาะ ได้กินยัง
หายไปตั้ง 3-4 ตัวแล้ว
ทุกคนก็ดูปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ 3-4 ตัว ดู ใกล้ๆไหน
ปูเอามาเมื่อวานลุงลองเอามาให้คุกทั้งหนึ่ง
ลุงลองเอามาให้คู่ทางเนื้อได้มาจากไหนเอาไปให้ย่านะ
จะเอาไปให้ย่าที่ตายหมดคนแล้วไว้เนอะ
แต่เมื่อก่อนไม่กินหรอกย่า
ย่าไม่ได้กินเงี้ยเลย
อด แม่ใกล้หวยออกแล้วพูดเล่น <laughs> ทำแม่อย่างก็แม่เป็นเจ้าอะไรนะแม่นะหนูลืม เจ้าแม่
ลูกเจ้ามือ
เจ้าแม่เจ้าแม่
แม่เป็นลูกเจ้ามือ
มันเป็นลูกเจ้ามือปะนะ โอ้
ว่าเจ้ามือกิน
เจ้ามากิน
ใช่ แม่เป็นลูกเจ้ามือ
อะไร อุ้ยทุกคนเสียงนกมันลองถ่ายรูปนกลงได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอก มันอาจจะพิษ YouTube หรือเปล่า กลัว ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันอยากกินปลามันอยากกินปลาแม่นะมาย่างไก่มันก็เลยลองอยากกินปลา ดูไปอย่างเยอะแล้วก็ยังลองอีกนะทุกคน อันนี้ก็เท่าเอวเท่าเอว เท่าเอวอย่างเดียว เท่า
ก็ได้ก็ได้
เอวอย่างเดียวเท่าเอวอย่างป้าเนาะ รอ ดูก่อนดูความกรอบก่อน
ยังไม่กรอบยังไม่กรอบ
มันยังไม่กรอบเลยอ่ะยังนิ่มๆอยู่ย่างมาหลายหลายชั่วโมงแล้วก็ยังไม่กรอบเนาะทุกคนก็
ใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นๆนะคะแม่ก็บอกใจเย็น
เร่งไฟนักมันจะใหม่
โน่กลัวมันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน โอ้แม่ดูสงบเสงี่ยมจุนอะ <laughs> วิทำไม
ทานอีกแล้ว
คันอีกเลยนอนลงอีกเลย ไอ้อ้วน